บอกว่าได้
ได้ฟาง
ฟาง
ได้ฟางเป็นปุ๋ย
ไว้เนี่ย ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทต่อไร่
อ๋อ
ข้าวมันจะเขียว
แถมยังประหยัดอีก ค่าไถอีกสองร้อย
สองร้อย
นะ
ค่ะ
เนาะ
ไม่ต้องตีดิน
เราเราพูดเรื่องการทำนาแบบลดต้นทุนเนาะ
ใช่
หาวิธีประหยัดให้ได้มากที่สุด
ใช่ค่ะ
เพราะว่าข้าวราคา
ก็ยังไม่ยังไม่อำนวย
ราคายังไม่ดียังไม่อำนวย เพราะนั้นเราต้องหาวิธีประหยัด
ก็คือว่าเราเราเราเอาตัวนี้มาหยด ถามว่ามันแพงไหมมันก็ไม่แพงนะมันก็หยดไปถ้าเกิดเราไม่มีข้าวดีดแล้วก็
ไร่
ลิตรนึงเราก็ใช้ได้ตั้งเยอะเนาะมันก็ได้ผลเหมือนกันเนี่ยเนาะ
ห้าไร่ สองร้อยห้าสิบบาทลิตรหนึ่งใช้ได้ห้าไร่
ลิตร ขนาดตั้งห้าไร่สิบ
แล้วไร่เหลือเท่าไหร่
นะ ไร่นึงเหรอคะถ้าเกิดเราจ้างรถตีดินไร่ละสองร้อยไปแล้วนี่ห้าไร่เราใช้แค่สองร้อยห้าสิบบาท
ไหม อ่าฮะ
เราไม่ต้องจ้างห้าไร่พันถ้าเกิดเราจ้างรถตีดินก็คือห้าไร่พันถ้าเราไอ้นี่มาหยดเราเสียแค่สองร้อยห้าสิบ
เราต้อง
อืม
ได้
ประหยัดไปตั้งเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
โอ้โห
ย่ำเอง
ตัวเลข <laughs>
เออ